สวัสดีค่ะวันนี้เรามารู้จักกับถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่น นักวิจัยบางท่านเรียกพันธุ์นี้ว่าขอนแก่นแดง เป็นพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรประกาศเป็นพันธุ์แนะนำในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พันธุ์นี้มีความพิเศษก็เป็นถั่วฝักต้มนะคะ ที่มีฝัก ตรงสวยเรียบสีสวยนะคะ โดยทั่วไปก็จะใช้เป็น ฝักสดนะคะ มีความยาวนะคะ แล้วก็มี สามถึงสี่ เมล็ดต่อฝัก เปลือกเรียบนะคะ ลำต้นจะออกเขียวอมแดง เมล็ดจะมีสีแดง ออกดอกเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า วัน น้ำหนัก หนึ่งร้อย เมล็ดอยู่ที่ สี่สิบสอง กรัม อายุเก็บเกี่ยวฝักสดตั้งแต่ แปดสิบถึงแปดสิบห้า วันนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นแหล่งถั่วในพื้นที่จังหวัดชัยนาทนะคะ ที่เราไป แล้วก็เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างอ่อนแอกับโรคโคนเน่านะคะ ลำต้นเน่า แล้วก็ไวรัสยอดไหม้นะคะ เกษตรกรที่ปลูกพันธุ์นี้ก็ต้องมีความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ผลผลิตเฉลี่ยจะอยู่ที่ สองถึงสี่ร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะคะ สำหรับฝักแห้ง ถ้าเป็นฝักสดก็ในแหล่งชัยนาท สิงห์บุรีเนี่ยเขาก็จะได้ เกือบตันเลยทีเดียวนะคะ ถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่นเนี่ยเขาจะไปคล้ายๆกับถั่วลิสงพันธุ์กาฬสินธุ์หนึ่งนะคะ กาฬสินธุ์หนึ่งเนี่ยจะต่างกันอยู่ที่พันธุ์ ฝักของเขานะคะ ถ้ากาฬสินธุ์หนึ่งเขาก็จะออกมีลักษณะอวบนะคะ มี สองถึงสาม เมล็ดต่อฝัก ลำต้นเปลือกอะไรเนี่ยจะเหมือนกันเลย เมล็ดจะเหมือนกัน แต่ว่ากาฬสินธุ์หนึ่งเนี่ยจะออกดอกช้ากว่าเล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ วัน น้ำหนักร้อยเมล็ดก็จะได้น้อยกว่าพันธุ์ขอนแก่นเล็กน้อย อายุเก็บเกี่ยวเท่ากันก็คือ แปดสิบถึงแปดสิบห้า วัน ผลผลิตก็ใกล้เคียงกันนะคะ สามร้อยถึงห้าร้อย กว่า แต่ว่ากาฬสินธุ์หนึ่งอาจจะได้ไปถึงตัน ตันสอง ตันสี่ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นพันธุ์ที่ชอบ ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงนะคะ แล้วก็ สำหรับภาพที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นพันธุ์ขอนแก่นที่ปลูกในพื้นที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นเขาเก็บที่อายุ เก้าสิบ วัน บางเมล็ดก็จะเริ่มงอกนะคะ คือเขาจะไม่มีระยะพักตัว ถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่นเนี่ยก็จะปลูกกระจายไปในหลายพื้นที่นะคะ ในประเทศไทย ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นแหล่งปลูกในพื้นที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีแหล่งนี้ก็จะได้ถั่วคุณภาพดีมากเช่นกันนะคะ แล้วก็แหล่งนี้เป็นแหล่งที่ปลูกโดยไม่อาศัย โดยไม่ใช้น้ำเลยนะคะ คือใช้แต่ก็อาจจะน้อยมากนะคะ ปลูกหลังนาหลังเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ แต่เขาจะมีความจำกัดของพื้นที่ปลูกนะคะ แล้วก็ท่านจะเห็นว่าพันธุ์ขอนแก่นเนี่ย ถ้า เกษตรกรในแหล่งไหนนะคะที่เขาชอบพันธุ์นี้นะคะเขาก็จะ ปลูกเป็นฝักต้มนะคะจำหน่ายให้กับพ่อค้าทั่วไปราคาก็จะอยู่สักประมาณสัก ยี่สิบกว่าบาทขึ้นไปนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อพันธุ์จากพ่อค้านะคะเราก็พยายามให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนนะคะมา ผลิตเมล็ดพันธุ์ไว้เองหรือว่าแลกเปลี่ยนกันนะคะส่วนใหญ่เขาจะจำหน่ายเป็นปี๊บนะคะอย่างที่เห็นนั้นก็เป็นหนึ่งปี๊บนะคะ แล้วก็เกษตรกรเขาก็จะมีการคลุกเมล็ดก่อนปลูกนะคะอันนี้ก็เมื่อต้มแล้วก็จะสีสวยแล้วก็รสชาติดีนะคะ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะคะที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ช่วยหนุ่ยนะคะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นี้นะคะเป็นแหล่งปลูกจากจังหวัดสิงห์บุรี เป็นแหล่งผลิตถั่วลิสงคุณภาพอีกแหล่งหนึ่งนะคะที่เกษตรกรร่วมงานวิจัยของเรานั้นผลิตถั่วลิสงคุณภาพพันธุ์ขอนแก่นนะคะเมล็ดเต็มทุกเม็ดนะคะแล้วก็คุณภาพดีอีกแหล่งหนึ่งอยู่ที่ ตำบลธรรมามูลอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทก็ติดต่อสท.สมศักดิ์กับผู้ใหญ่วิรัตตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นี้นะคะ ถั่วพันธุ์ขอนแก่นเนี่ยจะได้คุณภาพที่ดีมากนะคะในแหล่งพื้นที่ภาคกลางและก็มีความสมบูรณ์ของฝักนะคะของเมล็ดรสชาติดีค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ